มากินเจกันไหม เพื่อนเพื่อนชาวไทยจะชวนมากินเจ กินเจ
กินเจดีอย่างไรนะคะแต่ก่อนนี้กินเนื้อสัตว์เนี่ยเป็นคนที่โมโหง่ายขี้หงุดหงิดใจร้อน แล้วก็ ประเภทที่ว่าขี้ทุกอย่างนั่นแหละค่ะ เป็นคนที่นิสัยไม่ดีเลยเป็นคนที่ โหดร้ายกินเนื้อสัตว์พอเรามาเลิกกินเนื้อสัตว์ได้ที่เรามาเข้าแพทย์วิถีธรรมเลิกกินเนื้อสัตว์ได้ทำให้ เป็นคนที่มีสติ อารมณ์ดีไม่เครียดแล้วก็ ทำให้สุขภาพกายเราแข็งแรงใจไม่ร้อนไม่ขี้โมโหเหมือนแต่ก่อน แล้วก็เราก็ได้ บำเพ็ญบุญคือเราไม่ฆ่าชีวิตสัตว์ มาบำเรอชีวิตของเราทำให้เรามีสุขภาพ กาย กายแข็งแรงใจก็ ดีงามแล้วก็เยือกเย็นสงบเยือกเย็นค่ะ กินเนื้อสัตว์เนี่ยทำให้เราโมโหง่ายแล้วก็ทำให้สัตว์ทุกข์ทรมานฆ่าชีวิตเขา ก็เหมือนกับเรานี่แหละถ้าเขามาฆ่าเราเราจะมีความรู้สึกว่าเราเป็นทุกข์ แต่เราไม่กินเนื้อสัตว์เราจะมีความรู้สึกว่าเอ่อเราไม่ทุกข์เราไม่เบียดเบียนเขา เอ่อไม่เบียดเบียนเขาแล้วก็ไม่เบียดเบียนตัวเรากินเนื้อสัตว์ทำให้เรามีโรคมากนะคะทุกข์มากโรคมาก ไม่ทานไม่ทานเนื้อสัตว์กินเจทำให้เราทุกข์น้อยมีโรคน้อยแล้วก็จิตใจผ่องใสและเบิกบานค่ะ